ยินดีต้อนรับสู่ มิติที่ 3 มิติที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ เหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และเรื่องสยองที่รอให้คุณค้นพบ ถ้าพร้อมแล้วจงเปิดประตูสู่มิติใหม่ แล้วก้าวเข้ามาพร้อมกัน เสียงฝนโปรยปรายกระทบกระจกหน้าต่างของอพาร์ตเมนต์เล็กๆกลาง กรุงเทพมหานครการเดินลากกระเป๋าเข้ามาในห้องใหม่ของเธอ หลังจากเพิ่งย้ายออกจากห้องพักเก่าหลังจากเลิกรากับแฟน เธอมองไปรอบๆห้องทุกอย่าง ดูเรียบง่าย ยกเว้นเพียงสิ่งเดียวที่สะดุดตา ตู้เสื้อผ้าไม้เก่าตั้งอยู่มุมห้องมันเป็นของที่มาพร้อมกับอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นของเก่าโบราณทำจากไม้สักแท้ แม้จะดูขลัง แต่การกลับรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่มองมัน คืนนั้นหลังจากจัดของเสร็จ เธอล้มตัวลงบนเตียง และปิดไฟนอนหลับไปพร้อมกับเสียงฝนที่ยังคงตกลงมาไม่หยุด แต่เพียงไม่นาน เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก แครก แครก เสียงเหมือนบางอย่างขยับอยู่ภายในตู้เสื้อผ้า การหันไปมองด้วยหัวใจที่เต้นรัว ตู้ยังคงปิดสนิท เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงไม้ลั่นตามธรรมชาติ ก่อนจะหลับไปอีกครั้ง วันต่อมาการเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติ เธอพบว่า ประตูตู้เสื้อผ้าขยับออกจากที่เดิมเล็กน้อย โดยที่เธอไม่ได้แตะต้องมัน ข้าวของบางอย่างในห้องดูเหมือนจะถูกเคลื่อนย้ายไปจากที่เดิม และบางคืนเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ในความมืด เมื่อเธอเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนของเธอแนะนำให้ติดกล้องวงจรปิดไว้ เธอจึงตัดสินใจวางกล้องไว้ส่องไปที่ตู้เสื้อผ้า เพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ คืนต่อมา เธอเปิดดูคลิปจากกล้อง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ กลางดึกประตูตู้เสื้อผ้า เปิดออกเองอย่างช้าๆ เงาดำรางๆค่อยๆปรากฏขึ้น และเลื่อนตัวออกมาจากตู้ มันค่อยๆเคลื่อนมานั่งอยู่ที่ปลายเตียงของเธอ แล้วจ้องมองเธอในขณะที่เธอยังคงหลับสนิท การขนลุกไปทั้งตัวเธอ รีบโทรหาเพื่อน และตัดสินใจจะทิ้งตู้เสื้อผ้าใบนี้ออกไปให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเธอกลับไปที่ห้อง ตู้เสื้อผ้าเปิดอ้าออกแล้ว และภายในนั้น มีบางสิ่งกำลังยืนอยู่ พร้อมกับส่งเสียงกระซิบว่า อย่าทิ้งฉันไป การตัวแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง ดวงตาของเธอ เบิกโพลง เธออยากจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในลำคอ ภายในตู้เสื้อผ้าเงาร่างเลือนรางของหญิงสาวยืนอยู่ในเงามืด ดวงตาของเธอกลวงโบ และรอยยิ้ม บิดเบี้ยวเผยออกมาทีละน้อย อย่าทิ้งฉันไป เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับอยู่ใกล้เพียงปลายจมูกของการ เธอรีบถอยหลัง จนเกือบล้มมือเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์ ก่อนจะกดโทรหาเพื่อนสนิท มายช่วยฉันด้วย มีบางอย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้าของฉัน เธอร้องเสียงสั่น ไมายที่อยู่ปลายสายได้ยินเสียงหอบหายใจหนักๆของการใจเย็น ก่อนการเธออยู่คนเดียวใช่ไหม ออกไปจากห้องก่อน ฉันจะไปหา การรีบวิ่งไปคว้ากุญแจห้องแต่ทันทีที่เธอหมุนลูกบิดประตู แครกประตูล็อกเองโดยไม่มีเหตุผล เธอพยายามบิดมันแรงขึ้น แต่ประตูไม่ขยับ แม้แต่น้อย ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้นหัวใจเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่ง ไม่ ฉันออกไปไม่ได้ประตูล็อกเอง เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่ไมค์จะพูดขึ้นมาเดี๋ยวนะการ เธอว่าไงนะ เธออยู่คนเดียวใช่ไหม การขมวดคิ้วด้วยความสับสนใช่ ทำไมเหรอ ไมค์เงียบไปอีกครั้งก่อนที่เสียงของเธอจะสั่นเล็กน้อย งั้น ใครที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เลือดของการเย็นเฉียบเธอหายใจแรงขึ้นก่อน จะค่อยๆหันกลับไปมองผ่านกระจกที่ตั้งอยู่ในห้องนอน และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ร่างของหญิงสาวซีดเผือดยืนอยู่ข้างหลังเธอ ผมของเธอยาวสยายปิดหน้า แต่ร่างของเธอเริ่มสั่นไหวเหมือนภาพลวงตา การกรีดร้องสุดเสียง เธอพุ่งไปที่หน้าต่างหมาย จะเปิดออกเพื่อหนี แต่ทันทีที่มือของเธอสัมผัสกระจก ร่างของหญิงสาวในกระจกก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำ สนิทสบตากับเธอโดยตรง เธอสัญญากับฉันแล้ว ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันไป คืนนั้นการไม่ได้ออกจากห้องอีกเลย รุ่งเช้าไมค์และเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์มาถึงและพบว่า ประตูยังคงล็อกจากด้านใน พวกเขาตัดสินใจพังประตูเข้าไป แต่ในห้องนั้น ว่างเปล่า การหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย มีเพียงตู้เสื้อผ้าใบเดิมที่ยังคงตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ประตูของมันเปิดอ้าออกเล็กน้อย ราวกับกำลังรอใครบางคนเดินเข้าไปหา และจากภายในตู้ เสียงกระซิบแผ่วเบายังคงดังออกมา อย่าทิ้งฉันไป การตัวแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง ดวงตาของเธอ เบิกโพลง เธออยากจะกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในลำคอ ภายในตู้เสื้อผ้าเงาร่างเลือนรางของหญิงสาวยืนอยู่ในเงามืด ดวงตาของเธอกลวงโบ และรอยยิ้ม บิดเบี้ยวเผยออกมาทีละน้อย อย่าทิ้งฉันไป เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับอยู่ใกล้เพียงปลายจมูกของการ เธอรีบถอยหลัง จนเกือบล้มมือเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์ ก่อนจะกดโทรหาเพื่อนสนิท มายช่วยฉันด้วย มีบางอย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้าของฉัน เธอร้องเสียงสั่น ไมายที่อยู่ปลายสายได้ยินเสียงหอบหายใจหนักๆของการใจเย็น ก่อนการเธออยู่คนเดียวใช่ไหม ออกไปจากห้องก่อน ฉันจะไปหา การรีบวิ่งไปคว้ากุญแจห้องแต่ทันทีที่เธอหมุนลูกบิดประตู แครกประตูล็อกเองโดยไม่มีเหตุผล เธอพยายามบิดมันแรงขึ้น แต่ประตูไม่ขยับ แม้แต่น้อย ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้นหัวใจเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่ง ไม่ ฉันออกไปไม่ได้ประตูล็อกเอง เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่ไมค์จะพูดขึ้นมาเดี๋ยวนะการ เธอว่าไงนะ เธออยู่คนเดียวใช่ไหม การขมวดคิ้วด้วยความสับสนใช่ ทำไมเหรอ ไมค์เงียบไปอีกครั้งก่อนที่เสียงของเธอจะสั่นเล็กน้อย งั้น ใครที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เลือดของการเย็นเฉียบเธอหายใจแรงขึ้นก่อน จะค่อยๆหันกลับไปมองผ่านกระจกที่ตั้งอยู่ในห้องนอน และสิ่งที่เธอเห็น ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ร่างของหญิงสาวซีดเผือดยืนอยู่ข้างหลังเธอ ผมของเธอยาวสยายปิดหน้า แต่ร่างของเธอเริ่มสั่นไหวเหมือนภาพลวงตา การกรีดร้องสุดเสียง เธอพุ่งไปที่หน้าต่างหมาย จะเปิดออกเพื่อหนี แต่ทันทีที่มือของเธอสัมผัสกระจก ร่างของหญิงสาวในกระจกก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำ สนิทสบตากับเธอโดยตรง เธอสัญญากับฉันแล้ว ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันไป คืนนั้นการไม่ได้ออกจากห้องอีกเลย รุ่งเช้าไมค์และเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์มาถึงและพบว่า ประตูยังคงล็อกจากด้านใน พวกเขาตัดสินใจพังประตูเข้าไป แต่ในห้องนั้น ว่างเปล่า การหายตัวไปโดยไร้ร่องรอย มีเพียงตู้เสื้อผ้าใบเดิมที่ยังคงตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ประตูของมันเปิดอ้าออกเล็กน้อย ราวกับกำลังรอใครบางคนเดินเข้าไปหา ไมค์ขนลุกซู่ทันที เธอกวาดตามองรอบห้องก่อน จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แต่เมื่อเธอกดดูภาพ เงาของหญิงสาวในชุดขาวปรากฏอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ดวงตาว่างเปล่าต้องตรงมาที่กล้อง เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรง เธอรีบหันกลับไปมองตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง แต่ตอนนี้ภายในตู้กลับว่างเปล่า ไม่มีเงาของใคร เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก การ ถ้าเธอยังอยู่ ขอให้เธอส่งสัญญาณอะไรมาให้ฉันรู้ที ทันใดนั้นเอง ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านตัวเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธอ ฉันยังอยู่ที่นี่ ไมล์สะดุ้งเฮือกร่างกายของเธอเย็นเฉียบขณะที่เสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายจะมาจากทุกทิศทางในห้อง เสียงนั้นย้ำชัดเจนราวกับกระซิบอยู่ข้างหูเธอ ฉันยังอยู่ที่นี่ เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก มือสั่นเล็กน้อย ขณะก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ทันใดนั้นเอง โทรศัพท์ในมือของเธอก็ดับไปอย่างกระทันหัน แม้ว่าเธอจะชาร์จแบตเต็มมาตลอดทั้งคืน เงามืดเริ่มก่อตัวขึ้นในมุมห้อง ไฟในห้องกระพริบเป็นจังหวะผิดปกติ ลมหนาวพัดแรงขึ้นมายพยายามตั้งสติ เธอรีบหันไปทางประตูหมาย จะออกไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด แต่ทันทีที่เธอหมุนลูกบิดประตู แครกประตูล็อกเองอีกครั้ง ราวกับมันไม่ต้องการให้เธอออกไป เธอพยายามดึงมันแรงขึ้น แต่เหมือนถูกแรงบางอย่างกดทับไว้ ปล่อยฉันออกไป ไมายร้องเสียงหลงเธอหอบหายใจหนัก ขณะที่ภาพเงามืดค่อยๆปรากฏ ชัดขึ้นที่ปลายเตียง หญิงสาวคนนั้น ยืนอยู่ที่นั่น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมยาวสยายปิดหน้าแต่ดวงตาสีดำ สนิทใต้เรือนผมนั้นกำลังจ้องมาที่เธอโดยตรง รอยยิ้มแสยะกว้างผิดธรรมชาติ ค่อยๆฉีกออกกว้างขึ้นเรื่อยๆ เธอสัญญาแล้ว ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันไป ไมค์กรีดร้องสุดเสียง เธอพยายามทุบประตูอย่างแรง หวังว่าคนข้างนอกจะได้ยินเสียงเธอ แต่ทันใดนั้น ไฟทั้งห้องก็ดับลง ความมืดมิดปกคลุมทุกอย่าง เสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นข้างหูของเธอ พร้อมกับแรงบางอย่างที่ดึงเธอถอยหลังเข้าไปในเงามืด มานี่สิ อยู่กับฉันตลอดไป วันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ของอพาร์ตเมนต์ได้รับแจ้งว่า มีคนกรีดร้องในห้องของการเมื่อคืน พวกเขาตัดสินใจใช้กุญแจสำรองเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องเงียบกริบ ไม่มีร่องรอยของไมค์อยู่เลย เหมือนกับเธอไม่เคยอยู่ที่นี่ ตู้เสื้อผ้าใบเดิมยังคงตั้งอยู่ที่เดิม ประตูของมันแง้มเปิดออกเล็กน้อย ราวกับกำลังรอใครบางคนเดินเข้าไปหา และบนกระจกเงาที่ติดอยู่กับผนังห้อง มีรอยขีดเขียนที่ดูเหมือนถูกลากด้วยนิ้วมือเปื้อนฝุ่น ปรากฏเป็นตัวอักษรบิดเบี้ยว ฉันยังอยู่ที่นี่ เจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์ยืนตัวแข็งทื่อ เมื่ออ่านข้อความที่ปรากฏอยู่บนกระจกเงา ความเงียบที่ปกคลุมห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันบางอย่าง ทุกคนมองหน้ากันก่อนที่หนึ่งในพวกเขาจะกลั้นใจเดินไปสำรวจตู้เสื้อผ้า แครกเขาค่อยๆเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกภายในนั้นว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของไม้หรือการแต่กลิ่นอับชื้นแปลกๆลอยออกมาราวกับมีบางสิ่งถูกกักขังไว้ข้างในมานาน ไม่เจออะไรเลย เจ้าหน้าที่กระซิบกับตัวเองด้วยความโล่งใจ ก่อนจะปิดตู้ลง แต่ทันใดนั้น เสียงเคาะเบาเคาะเบาดังขึ้นจากด้านในตู้เสื้อผ้า ก๊อก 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 ทุกคนสะดุ้งเฮือกหันกลับไปมองตู้เสื้อผ้าอย่างพร้อมเพรียงกัน เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับมีบางอย่างพยายามออกมา หนึ่งในเจ้าหน้าที่ถอยหลังไปกระซิบเสียงเบา บางทีเราไม่ควรยุ่งกับมันอีก ทันใดนั้นเองไฟในห้องกระพริบถี่ๆลมเย็นเยือกพัดผ่านตัวพวกเขา ทั้งห้องสั่นไหวเบาๆ ก่อนที่เสียงกระซิบแผ่วเบาจะดังขึ้นรอบตัวพวกเขา เธอจะอยู่กับฉัน ตลอดไป เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง พื้นห้องสั่นสะเทือนเหมือนเกิดแผ่นดินไหว ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดออกเองอย่างแรง พรึบ เงาดำพุ่งออกมาจากข้างในพร้อมกับร่างของหญิงสาวซีดเผือดที่ค่อยๆโผล่ออกมา เธออยู่ตรงนั้น ผมยาวปกปิดใบหน้า แต่ดวงตากลวงโบของเธอจ้องตรงมายังพวกเขา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหมดสติล้มลงทันที ส่วนอีกสองคนพยายามวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ทันทีที่มือแตะลูกบิดประตู ประตูกลับปิดลงเองราวกับถูกบังคับออกไป ปล่อยพวกเราไป หนึ่งในเจ้าหน้าที่กรีดร้องสุดเสียง ร่างของหญิงสาวค่อยๆเอียงคอไปด้านหนึ่ง พร้อมกับรอยยิ้มบิดเบี้ยวที่กว้างขึ้นเรื่อยๆก่อนที่เธอจะเอื้อมมือซีดขาวไปข้างหน้า พรึบ ไฟทุกดวงในห้องดับลองอ วันรุ่งขึ้นห้องของการถูกปิดผนึกด้วยคำเตือนจากเจ้าของอพาร์ตเมนต์ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกตู้เสื้อผ้ายังคงตั้งอยู่ที่เดิม ประตูแง้มเปิดออกเพียงเล็กน้อย หลายเดือนผ่านไป เรื่องราวของการและไมค์กลายเป็นเพียงข่าวลือที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ผู้คนหลีกเลี่ยงที่จะมองไปทางห้องนั้น แม้แต่ตอนเดินผ่าน แต่บางคืน ผู้เช่าห้องข้างๆยังคงได้ยินเสียงเคาะเบาเคาะเบาดังออกมาจากตู้เสื้อผ้า ก๊อก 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 และบางครั้ง หากมองผ่านกระจกห้องโถงของอพาร์ตเมนต์ไปที่หน้าต่างของห้องนั้น เงาของหญิงสาวในชุดขาว ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ หลายเดือนหลังจากที่ห้องของการถูกปิดผนึก อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ยังคงดำเนินชีวิตตามปกติ แม้ว่าผู้เช่าหลายคนจะย้ายออก เพราะข่าวลือ แต่ก็ยังมีผู้มาใหม่ที่ไม่รู้เรื่องราวมาก่อน หนึ่งในนั้นคือนักศึกษาปีสุดท้าย ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในห้องที่อยู่ติดกับห้องของการ เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องราวที่ได้ยินจากเพื่อนบ้านนัก คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าหลอนๆของคนขี้กลัว คืนแรกที่ย้ายเข้ามาทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเวลาตี 3ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากผนังด้านที่ติดกับห้องของการ นัทสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับความงุนงง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาก่อนจะหันไปมองผนังด้านนั้น ใครว่ามาเคาะกลางดึก เขาพึมพำพลางขยี้ตา เขาพยายามไม่สนใจ แต่เมื่อเขากำลังจะหลับตาลง ก๊อก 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 คราวนี้เสียงดังขึ้นกว่าเดิมราวกับใครบางคนอยู่ในห้องนั้น และพยายามจะให้เขารับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน นัดขมวดคิ้วก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง เดินไปแนบหูเข้ากับผนัง เงียบ แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัวออกมาเสียงกระซิบ แผ่วเบาดังขึ้นจากอีกฝั่งของผนัง ช่วยฉันด้วย นัทสะดุ้งถอยหลังทันที หัวใจเต้นระรัว เขาพยายามตั้งสติก่อนจะเปิดโทรศัพท์ และค้นหาข่าวเกี่ยวกับห้องข้างๆ สิ่งที่เขาเจอทำให้เลือดในร่างกายเย็นเฉียบทันที หญิงสาวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากอพาร์ตเมนต์ ปริศนายังไม่ได้รับการไข ผู้เช่าหลายรายอ้างได้ยินเสียงจากห้องต้องคำสาป เขากลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง คำว่าห้องต้องคำสาปทำให้เขารู้สึกแปลกๆ แต่เขาก็พยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ในขณะที่เขากำลังเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ดูข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเอง ไฟในห้องกระพริบถี่ๆก่อนจะดับลง พรึบทั้งห้องตกอยู่ในความมืดนัทหันควับไปทางหน้าต่างแสงจันทร์สลัวส่องเข้ามาในห้อง และที่นั่น มีเงาของบางสิ่งสะท้อนอยู่ในกระจกบานใหญ่ของห้อง ร่างของหญิงสาวผมยาวปกคลุมใบหน้า ยืนอยู่ด้านหลังเขาดวงตาสีดำสนิทของเธอ จ้องมองเขาผ่านเงาสะท้อนในกระจก นัดตัวแข็งทื่อหายใจติดขัดเขาอยากจะหันไปดูว่า เธออยู่ตรงนั้นจริงไหม แต่ขาของเขากลับไม่ขยับ ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้กว่าเดิม ราวกับเจ้าของเสียงกำลังก้มลงมากระซิบที่ข้างหูของเขาโดยตรง ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้นนัทรู้สึกถึงลมหายใจเย็นยะเยือกที่เป่ารดต้นคอของเขา เขาหลับตาแน่นพยายามท่องในใจว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบของบางสิ่งเอื้อมมาแตะไหล่ของเขาอย่างแผ่วเบา นัดกรีดร้องสุดเสียงก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้นร่างของเขาสั่นเทาหัวใจเต้นระรัว เขาหอบหายใจหนักมือไม้เย็นเฉียบ แต่เมื่อเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง เธออยู่ตรงนั้น นั่งยองๆอยู่ตรงหน้าเขา รอยยิ้มกว้างบิดเบี้ยวเผยออกมาผมยาวของเธอ ค่อยๆแหวกออกเผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือด และดวงตาสีดำสนิทที่ไม่มีแม้แต่แววชีวิต เธอสัญญาแล้ว ว่าเธอจะช่วยฉัน ไฟทั้งห้องดับวูบลงทันที พร้อมกับเสียงกรีดร้องของนัทที่สะท้อนก้องไปทั่วอพาร์ตเมนต์ รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์ได้รับแจ้งว่ามีเสียงกรีดร้องดังมาจากห้องของนัท พวกเขารีบเปิดประตูเข้าไป แต่สิ่งที่พวกเขาพบคือ ห้องว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของนัทอยู่ที่นั่นเลย ทุกอย่างยังคงถูกจัดวางเหมือนเดิม แต่โทรศัพท์ของเขาถูกทิ้งไว้บนพื้น หน้าจอค้างอยู่ที่กล้องวิดีโอที่เปิดค้างไว้เมื่อคืน และในภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้ ร่างของหญิงสาวซีดเผือดในชุดขาวกำลังคลานออกมาจากตู้เสื้อผ้า รุ่งเช้าวันถัดมาข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปของนัทเริ่มแพร่กระจายไปทั่วอพาร์ตเมนต์ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ทุกคนเริ่มหวาดกลัวห้องข้างๆ ซึ่งเคยเป็นของการมากขึ้นกว่าเดิม เจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิด แต่พบว่าภาพในช่วงเวลาตี 3ถึง6 โมงเช้าถูกตัดหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของใครหรือเป็นเพราะอะไร เราไม่ควรยุ่งกับมันหญิงชราผู้เช่าห้องมาอย่างยาวนานเอ่ยเตือนเพื่อนบ้าน ใครก็ตามที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว จะไม่มีวันได้กลับออกมา ในคืนนั้น ผู้เช่ารายใหม่ของอพาร์ตเมนต์คนหนึ่ง ชื่อ เมย์ได้ยินเสียงบางอย่างจากห้องที่ควรจะเป็นห้องว่างของการก๊อก ก๊อก ก๊อก เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงมองไปที่ประตูของห้องตนเองอย่างหวาดระแวง เธอรู้เรื่องราวของห้องนั้นดี และไม่มีทางที่ใครจะอยู่ในนั้นได้ เสียงเคาะยังคงดำเนินต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เธอพยายามไม่สนใจ แต่ทันใดนั้นเอง แครก เสียงลูกบิดประตูห้องของเธอหมุนเองอย่างช้าๆราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามเปิดประตูเข้ามา เมกรีดร้องรีบ คว้าโทรศัพท์กดโทรหาเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์ แต่สัญญาณกลับขาดหาย ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ ก่อนจะดับลงอย่างสิ้นเชิง เมถอยหลังไปจนชิดกำแพงหอบหายใจแรงในความมืดเธอรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นยะเยือกที่พัดผ่านตัวเธอ ราวกับมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆ เธอเผลอเหลือบไปมองกระจกเงาในห้อง และที่นั่นมีร่างของหญิงสาวซีดเผือดยืนอยู่ข้างหลังเธอ ดวงตาว่างเปล่า จ้องตรงมารอยยิ้มบิดเบี้ยว เผยออกช้าๆ เธอสัญญาแล้ว ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันไป เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนเมย์พยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เธอเห็นเงาในกระจกค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ก่อนที่เงานั้นจะก้าวออกมาจากกระจกจริงๆ มือซีดเย็นของบางสิ่งเอื้อมมาจับไหล่ของเธอ เมย์สะบัดตัวสุดแรง เพื่อวิ่งไปที่ประตู แต่ทันทีที่เธอเปิดประตูออกมา เธอไม่ได้อยู่ในอพาร์ตเมนต์อีกต่อไป รอบตัวของเธอคือความมืดมิด และมีเพียงตู้เสื้อผ้าเก่าแก่ตั้งอยู่ตรงหน้า เสียงเคาะจากด้านในตู้ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยฉันด้วย เมย์ยืนนิ่งร่างกายเย็นเฉียบราวกับถูกดูดกลืนเข้าสู่ความมืดมิด ตู้เสื้อผ้าเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เสียงเคาะจากด้านในยังคงดังต่อเนื่อง กอก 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 เธอหันหลังกลับหมายจะวิ่งหนี แต่รอบตัวกลับเป็นเพียงเงามืดที่ไร้ทางออก ไม่มีทางกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างมีเพียงตู้เสื้อผ้าใบเดียวเท่านั้นที่ตั้งอยู่ เสียงกระซิบแผ่วเบาค่อยๆชัดเจนขึ้น ช่วยฉันด้วย มือของเธอสั่นระริกเหงื่อเย็นไหล ซึมทั่วแผ่นหลัง แม้เธอจะรู้ว่ามันผิดแต่แรงดึงดูดบางอย่างกลับทำให้เธอค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่ประตูตู้ แครกทันทีที่ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดออก เงาดำขนาดใหญ่พุ่งออกมาทันที มันโอบล้อมรอบตัวเมย์เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับขาดหาย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ขณะร่างของหญิงสาวซีดเผือดค่อยๆคลานออกมาจากตู้ ในที่สุดก็มีคนมาอยู่กับฉันแล้ว เมย์พยายามดิ้นรนสุดแรง แต่มือซีดขาวของหญิงสาวคนนั้น จับแขนเธอไว้แน่น ร่างของเธอถูกดึงเข้าไปในตู้เสื้อผ้าช้าๆเสียงกรีดร้องของเธอก้องสะท้อนไปทั่ว รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์ได้รับแจ้งจากผู้เช่าห้องข้างๆว่า มีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากห้องของเมย์ตลอดทั้งคืน แต่เมื่อลองเคาะเรียกกลับไม่มีใครตอบ พวกเขาตัดสินใจใช้กุญแจสำรองไขเข้าไป ภายในห้องนั้น ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของเมย์อยู่ที่นั่น ไม่มีของใช้ส่วนตัวทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตู้เสื้อผ้าเก่าแก่ที่ถูกย้ายเข้ามาในห้องของเมย์เอง ประตูของมันเปิดอ้าออกเล็กน้อย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ ก่อนจะยกมือไปจับประตูตู้เสื้อผ้า ก๊อก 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 เสียงเคาะจากด้านในดังขึ้นทันที เขาชักมือกลับอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นแรง ไม่ ไม่ใช่เรื่องของเรา ออกไปจากที่นี่เถอะหนึ่งในเจ้าหน้าที่พูดเสียงสั่น ก่อนที่พวกเขาทุกคนจะรีบเดินออกจากห้องไป ประตูห้องถูกปิดลงอีกครั้ง แต่ในเงาสะท้อนของกระจกบานใหญ่ที่ติดอยู่กับผนังห้อง มีร่างของหญิงสาวซีดเผือด ยืนอยู่ข้างตู้เสื้อผ้า เธอจ้องมองออกมาด้วยดวงตาว่างเปล่า เธอยังคงรอ และในคืนนั้นเอง เสียงเคาะจากตู้เสื้อผ้ายังคงดังต่อไป ก๊อก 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 เรื่องราวของมิติที่สามจบลงเพียงเท่านี้ แต่ว่าเรื่องราวของพวกเขาอาจยังไม่จบ แล้วคุณล่ะ เคยสัมผัสมิติที่สามหรือยัง พบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณกล้าฟัง